ปัจจุบันกระแสการเปลี่ยนผ่านของรถยนต์ไปสู่พลังงานไฟฟ้านั้น เริ่มชัดเจนขึ้นอย่างมากตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา และหนึ่งในบริษัทที่แน่วแน่ในแนวทางนั่นก็คือ Volvo ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการว่าภายในปี 2573 รถยนต์ทุกคันของค่ายจะต้องเป็นไฟฟ้าล้วน 100% เมื่อเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมา Volvo ได้เปิดตัว XC40 Pure Electric ซึ่งเป็นรถยนต์ crossover ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วน 100% ไปแล้ว ล่าสุดเพื่อตอกย้ำเป้าหมายในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคพลังงานไฟฟ้า Volvo ได้เผยแผนสำหรับที่จะเปิดตัวทำตลาด XC90 Pure Electric ในปีหน้าออกมาให้ได้ทราบกันแล้ว สำหรับ Volvo XC90 นั้นนอกจากจะเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนแล้ว ยังจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ำหน้าขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์รอบตัวรถ ระบบกล้องมองภาพรอบคัน เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก และการประมวลผลแบบใหม่ พร้อมกับการติดตั้งระบบ Luminar LiDAR และ processor สำหรับประมวลผลโดยใช้ชิป Nvidia Drive Orin มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และเมื่อทุกระบบทำงานร่วมกัน จะทำให้ระบบเซ็นเซอร์และระบบช่วยขับขี่ของรถทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น สำหรับ Volvo Concept Recharge ที่คาดว่าจะเป็นต้นแบบของรถยนต์ไฟฟ้าของ Volvo ในอนาคตนั้น การดีไซน์ค่อนข้างมีความแตกต่างจากรุ่นก่อน แต่ก็ยังพอมีกลิ่นอายที่ทำให้รู้สึกได้ว่านี่คือ Volvo เมื่อแรกเห็น ส่วนหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า ที่ทางค่ายนิยามว่า Thor Hammer หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือค้อนของเทพเจ้าธอร์นั่นแหละครับ ไฟหน้าของรถนั้นเรียวเล็กดูโฉบเฉี่ยว ประตูของรถนั้นจะถูกเปิดในลักษณะตู้กับข้าว ส่วนท้ายนั้นเป็นการออกแบบที่เรียบง่าย มาพร้อมกับไฟท้ายรูปทรงตัว L และโลโก้ Volvo กลางฝาท้าย และบนหลังคาส่วนหน้ารถนั้นจะถูกติดตั้งเซ็นเซอร์ LiDAR ตำแหน่งกลางตัวรถ ส่วนด้านในนั้นเนื่องจากยังคงเป็นเพียง concept car ในหลายๆ จุดอาจจะยังดูไม่สมเหตุสมผล แต่โดยรวมแล้วการออกแบบจะเน้นให้ความสะดวกสบายและเป็นธรรมชาติสำหรับผู้โดยสาร มีการติดตั้งหน้าจอควบคุมส่วนกลางและอินโฟเทนเมนต์แนวตั้งขนาด 15 นิ้ว พวงมาลัย 2 ก้านแบบกลม และหน้าจอแสดงผลการขับขี่ดิจิตอลขนาดเล็กหลังพวงมาลัย โดยโรบินเพจหัวหน้าฝ่ายการออกแบบอธิบายเพิ่มเติมว่า ภายใน Concept Recharge นั้น เราสร้างความรู้สึกของห้องนั่งเล่นสไตล์สแกนดิเนเวีย โดยเป็นการผสมผสานระหว่างความสวยงามและเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และหลังจากที่ทาง Volvo ได้เผยคอนเซปต์ของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นถัดไปออกมาให้ได้ทราบกันคร่าวๆแล้วทำให้เรารู้สึกได้ว่า Volvo ไม่เพียงที่จะมุ่งมั่นพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่พวกเขากำลังมองไปถึงรถยนต์อัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะหาก Volvo คิดจะแข่งขันกับผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าตัวจริงอย่าง Tesla แล้วก็ เพียงแค่การทำให้รถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ไกลอย่างเดียวนั้นคงยังไม่พอ เทคโนโลยีต่างๆของรถนั้นก็ต้องพร้อมเช่นกัน จึงจะสามารถแข่งขันได้แบบสมน้ำสมเนื้อ ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่า Volvo Pure Electric คันต่อไปนั้นจะสวยและล้ำหน้าขนาดไหน ซึ่งเราคาดว่าภายในช่วงปลายปีนี้ น่าจะมีข้อมูลใหม่ๆ อัปเดตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆในครั้งหน้า กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ